เนาะ
ซิงเกิลที่สี่ครับ ก็ชื่อเพลงว่าผ่านมาให้แค่จำนะครับ ครับก็เป็นเพลงความหมายซึ้งๆนะครับ เป็นการสรุปชีวิตนะครับ ว่าความรักมีทั้งดีและไม่ดีผ่านมา ความรักที่ดีเราก็เก็บไว้ สิ่งที่สวยงามเก็บไว้และดีที่จะจำครับ
อืมครับลึกซึ้ง
ครับ
มาถึง part เอ็ม วี บ้างเป็นยังไงครับพี่เต๋าครับวันนี้ครับ
ก็ มีความสุขดีครับสำหรับวันนี้อยากจะบอกว่า
ครับ
มันเป็นอีกมุมหนึ่งของความรักซึ่งซึ่งเราก็ เคยสัมผัสเคยได้เห็นเคยได้รู้เรื่องในหลายๆแง่มุม แง่มุมของความรักสำหรับเพลงนี้เป็นเรื่องของความสุขที่คุณเก็บไว้ แล้วก็เก็บไว้ตลอดไป
ครับบทบาทในเรื่องเป็นไงครับพี่
คือจริงๆผมเล่นเป็นช่างซ่อมนาฬิกา ครับมันก็มีเรื่อง ความรักที่ผ่านกาลเวลา นะครับได้เจอกันแล้วก็จากกัน
อืมห่างจากเล่น เอ็ม วี มานานเท่าไหร่ครับพี่เต๋า
โอ้โหไม่นานแล้วครับผมเพิ่งเล่นของคุณปามา
ครับ อื
สามเพลง
ม อ๋อเพิ่งสามเพลงเหรอ
<laughs> ครับ
feel วันนี้เป็นไงบ้างเต็มตัวเต็มตัวไงบ้างพี่
ที่ที่เล่นกับชมพู่
อ๋อพี่ปาดีใช่ไหมครับ feel วันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ก็จริงๆผมผมชอบนะเพราะว่ามันจะเป็นมูดแบบ
บรรยากาศ
ความรักซึ่ง บางทีอยากจะบอกเขาอยากจะแสดงความรู้สึกแต่ มันยังทำไม่ได้นะครับมันเก็บไว้ ยิ่งเก็บก็ยิ่งรู้สึกรักมากยิ่งเก็บก็ยิ่งรักมากมัน มันต้องรอเวลาจริงๆสุดท้ายท้ายสุดคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกอะไร
ประกบกับนางเอกรุ่นน้องบ้างวันนี้พี่เต๋าเป็นไงบ้างครับ
รุ่นน้องมากครับ
รุ่นน้อง
ห่างกันนิดเดียวเองครับ
เป็น
ครับเกือบยี่สิบปีครับ
โอ้ยี่สิบปีเลยเหรอพี่ ต้องมีแบบ
ใกล้ๆครับ
ครับต้องมีสื่อสารอารมณ์อารมณ์กันยังไงบ้างพี่
คือจริงๆน้องเก่งแล้วนะอันนี้ไม่ได้แกล้งชมก็ก็เล่นกันมาแล้วก็เมื่อเช้าก็ก็ได้พูดคุยกันแล้วก็คือจริงๆผมได้อ่านได้ฟังเพลงก่อน
ครับ ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมวยเขาก็ส่งสตอรี่
ครับ
มามาให้เราอ่านบอกให้ชอบเพราะว่าจริงๆมัน มันซึ้งมากมันซึ้งจริงๆอันนี้ผมผมกล้าพูดจะซึ้งยังไงแบบไหนต้องต้องคอยติดตามชม
แอบหวั่นไหมฮะเล่นกับนางเอกรุ่นน้องไกลๆนิดนึง
น้องเขาแอบหวั่นหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ผม
เออพี่หลับไม่หวั่นนะพี่หลับ
ไม่ละครับคือจริงๆมันเป็นเรื่องของเรื่องของงานที่เราต้องถ่ายทอด ออกมาซึ่งกันและกันนะครับมันเป็นแง่มุมความรักผมเชื่อว่า โดนใจใครหลายคนแน่นอนผมผมยังแอบคุยเลยว่าเฮ้ยถ้าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยบางมุมบางโอกาสเราอาจจะเคยผ่านความรักแบบนี้นะครับมันเป็นภาพของความทรงจำความสุขแล้วก็รอยยิ้มซึ่งกันและกันแต่บางอย่างมันก็ต้องแฝงไว้ด้วยความทุกข์บ้าง
ครับ
นะครับมันถึงจะครบรส
ครับมาถึงนางเอกมั้งว่าประกบพี่เต๋าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ไม่น่าละเอียดเลยไหมคะ
ไม่ต้องละเอียดมาก
ค่ะก็ตอนแรกตอนแรกที่รู้ว่าได้เล่น เอ็ม วี นี้แล้วก็ได้รู้ว่าได้เล่นกับพี่เต๋าสมชาย
ครับ ครับ
ด้วยความที่
เขาดูสติกเกอร์มา แซวผมทุกวันเลยครับ
ดูโฆษณามาแล้วก็กลัวค่ะตอนแรกกลัวมากตอนเช้าก็ยังกลัวอยู่แต่ว่าพอรู้สึกว่าได้เข้าฉากแล้วก็ได้เล่นกันไปเรื่อยๆแล้วพี่เต๋าใจดีมากจริงๆแล้วก็
ครับ ครับ
สอนหนูเยอะมากอะค่ะเหมือนเล่นตรงไหนไม่ได้หรือว่าอารมณ์ตรงไหนยังไม่ถึงพี่เต๋าก็จะคอยแบบแนะมาเป็นช่วงๆคือเยอะเลยค่ะก็ใจดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่กลัวแล้ว
ครับ เราลดความตื่นเต้นเราไปได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะลดไปเยอะเลย
อืม ครับอ่ะพี่เต๋าพูดถึงบรรยากาศสถานที่ที่วันนี้นิดนึงครับ
คือเหมือนย้อนยุคนะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมผมเรียนตรงนี้ครับเทพศิรินทร์
อ๋อ
ผมเดินผ่านแถวนี้ตลอดแล้วก็อยากจะบอกว่ามันเป็นบรรยากาศซึ่งมันเป็นการถ่ายทอดเรื่องของภาพและเสียงและอารมณ์จริงๆอยากจะบอกว่าเพลงซึ้งนะครับต้องบอกกับ พี่เอ่อพีทว่าเพลงเพราะมากนะครับแล้วผมผมว่าเฮ้ย จริงๆพอเราเรายิ่งยิ่งได้ฟังเพลงนะครับแล้วก็ ได้ได้ดู story ได้อ่าน story แล้วผม ผมพูดพูดกับทีมงานแล้วที่ผมชอบผมอยากเล่น
อ่าขอบคุณค่ะแล้วก็ฝาก เอ็ม วี ด้วยนะคะสำหรับเพลงผ่านมาให้แค่รักนะคะของพี่พีทพีระค่ะ
อ่าแค่จำอ่ะเอาใหม่ทิ้งใหม่ทิ้งได้ทิ้งได้ตัดได้
ผ่านมาให้แค่จำ
โอเค
เอาไม่ใช่ให้แค่รัก
ห้าสี่สามสอง
ค่ะยังไงก็ฝากเพลงผ่านมาให้แค่จำของพี่พีทพีระด้วยนะคะขอบอกว่าเพลงนี้ยังไงก็โดนใจทุกคนเพราะว่าเพลงนี้จริงๆไม่ได้สื่อแค่เป็นความรักของคู่รักอาจจะเป็นความรักของเพื่อนก็ได้ที่เคยคบกันสนิทกันหรือถึงวันหนึงก็ต้องแยกกันไป
ครับ ครับ
มันสื่อได้หลายแบบค่ะเพราะมาก
ครับก็ฝากทั้งทั้งนักร้องทั้งเพลงแล้วก็ทั้ง
ค่ะ
เอ็ม วี ครับฝากทั้งตัวน้องและตัวผมก็อยากให้ติดตามชมกันครับมันเป็นแง่มุมความรักแบบหนึ่งในรูปแบบนุ่มๆครับอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมแสดงอย่างนี้บ่อยลองชมครับ
ครับอ่ะพี่พีทครับฝากตัวเพลงหน่อยครับผม
ครับก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับผ่านมาแค่ให้จำนะครับพี่เต๋าพูดหมดแล้วนะครับ นะฮะ
<laughs> ขอบคุณครับยินดี
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
ชอบ
ครับโอเค